สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้มหาแหม่งครับผม อยู่ที่สวนส้มโอนะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับผมเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมส้มโออยู่ในระยะที่กำลัง เอ่อเป็นลูกเล็กนะครับผมหลังจากที่มาดูเพลี้ยไฟกันก่อนหน้านี้นะครับผมตอนนี้ก็ลูกอยู่ไซส์ประมาณสักลูกมะนาวเดี๋ยวผมมาให้ดูนะฮะ ตอนนี้ก็จะมองไม่ค่อยเห็นเป็นลูก ส้มโอเท่าไหร่นะเพราะว่าจะอยู่ใต้ใบนะครับผมจะสังเกตเห็นว่า เป็นลูกเล็กๆอยู่นะครับผมประมาณเท่ามะนาวนะครับผมนี่ถ้าสังเกตดีๆเนาะ นะครับผม ตอนแรกว่าจะข้ามไปนะพอดีช่วงนี้อยู่ในระยะที่กำลัง กวาดพวกแหนแดงออกนะครับ สังเกตไหมครับว่าข้างล่างนี่ปลาเต็มเลยนะครับผม กินพวกแหนแดงแล้วก็พวกจอก อะไรต่างๆนะครับผมที่มาลอยอยู่ ซึ่งมันเป็นอุปสรรคในการใช้เรือ ลากไปเพื่อที่จะฉีดพ่นสารอะไรต่างๆนะครับผมมันมันดูดน้ำลำบากครับผม ก็เลยต้องมีการตักเอาแหนพวกนี้ครับผมขึ้นวางไว้บนคัน นะครับผมก็ทำเป็นปุ๋ยพืชสดต่อไปนะครับผมก็อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายๆในคลิปครั้งก่อนนะครับผมว่าไอตัวแหนแดงนะครับผมก็มีประโยชน์ ในเรื่องของการเป็นพืชที่ตรึงไนโตรเจนในอากาศนะครับผมแล้วก็มาเป็นปุ๋ยพืชสด นะครับผมได้อย่างดีนะครับผม แต่ตอนนี้มันเป็นอุปสรรคในในการเอาเรือ ดูดน้ำเพื่อทำการฉีดพ่นนะครับก็เลยต้องมีการช้อนแล้วก็วางบน คันของ ที่ปลูกส้มโอนะครับผมก็เป็นผลดีนะครับผมเป็นผลดีอย่างหนึ่ง นะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยว ผมพาเดินชมนะครับผมในสวนเนาะนะครับ ในสวนนี้นะครับก็มี ปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่างนะครับผมโดยเฉพาะ อันนี้คือ มะม่วงครับผมพันธุ์แก้วขมิ้นนะครับผม เห็นไหมครับว่ามันดกมากๆนะครับ ดกมากๆเลยนะฮะอันนี้เป็นพันธุ์แก้วขมิ้นนะครับผมที่ กินแบบกึ่งสุกกึ่งห่ามนะครับผมมันจะค่อนข้างที่จะ รสชาติดีนะครับผม กินเป็นมะม่วงเปรี้ยวหน่อยๆนะครับผมนี่นะฮะยังไม่โตนะฮะ แล้วก็อีกสายพันธุ์อีกหลายสายพันธุ์นะครับ นี่นะเดี๋ยวจริงๆก็ใครชอบเปรี้ยวก็กินได้แล้วนะครับ โอ้อันนี้พันธุ์นี้ดูครับ ช่อหนึ่งก็สิบกว่าลูกแล้วนะครับนี่ ดกมากครับ มะม่วงเนาะนะครับ นี่ข้างในก็จะมีเรื่องของพวกข่าตะไคร้นะครับผมอยู่ในสวนบรรยากาศค่อนข้างดีครับ ตอนนี้ก็ คนงานนะครับผมพนักงานก็ตัดหญ้าจากร่องนะครับผมเพื่อที่จะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็เตรียมให้ ทำการขยาย ขยายไซส์ของลูกนะครับผม ไซส์ของลูกส้มโอให้ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับ เพื่อที่จะให้มันโตได้อย่างทันนะครับผมอย่างที่ส้มโอนะครับผมนับจาก เป็นดอกไปจนถึงเก็บเกี่ยวก็ใช้เวลาแปดเดือนนะครับผม ก็จะเก็บเฉียจะจะเก็บในช่วงประมาณเดือนกันยายนนะครับผมของปีนี้นะของทุกๆปีนะครับผมกันยาตุลาไม่เกินนี้ครับผม ก็คือจะลง ลงระยะเวลาไว้ประมาณนี้เพื่อที่จะ ช่วงนั้นก็คือจะมีการส่งออกไป ประเทศประเทศพวกจีนบ้างไต้หวันบ้างนะครับเนาะมันก็เขาช่วงนั้นเป็นช่วงนิยมพอดีเอาเป็นเป็นช่วงไหว้เทศกาลวันไหว้พอดี นะครับผม ก็มีปลูกใหม่แซมเก่านะครับผมต้นไหนที่ แก่เกินไปนะครับผมก็จะมีการจะมีการปลูกปลูกทดแทนนะครับผม นี่ฮะอันนี้ก็คือปลูกทดแทนนะครับผมต้นไหนที่มัน มันแก่แล้วนะครับผมก็จะปลูกทดแทนนะครับ ซึ่งส่วนนี้นะครับผมฝั่งนี้นะ ปลูกมาแล้วกว่าสามสิบปีนะครับผมเนาะเนี่ยต้นที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยครับผม นี่อายุจะ สามสิบกว่าปีนะครับสามสิบแหละนะครับผมหย่อนหย่อนนิดๆนะครับ ก็ข้างบนก็จะมีปัญหาในเรื่องของมันแก่แล้วบ้างนะครับผมนี่เห็นไหมฮะ ว่าจะมีกิ่งกิ่งที่มันแก่บ้างนะครับผมใบก็จะเริ่ม ไม่ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรไม่ค่อยโตเนาะนะครับ แต่ก็ให้ผลผลิตได้ดีเช่นเคยนะครับผมดูความเข้มของสีอะไรต่างๆนะผมให้ผลผลิตได้อย่างดีเช่นเคย นะครับผมแปลงนี้จริงๆก็อายุของต้นส้ม ปกติทำอยู่ประมาณยี่สิบห้าปีครับ ก็จะเปลี่ยนโละนะครับผมซึ่งตอนนี้ อีกฝากหนึ่งของของแปลงนี้นะครับผมก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ปลูกไว้แล้วได้สี่ปีนะครับผมได้สามปีแล้วนะครับผมเข้าปีที่สี่นะครับผมก็เลย อรอรอเปลี่ยน เมื่อแปลงนู้นเก็บเกี่ยวได้นะครับผมแปลงนี้ก็จะ ทำการเปลี่ยนเพื่อที่จะปลูกใหม่นะครับผมเนาะให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับผมนะถ้าตอนแก่อย่างนี้ก็ในเรื่องของคุณภาพดีครับแต่ว่าผลผลิตมันก็จะเริ่มลดน้อยลงนะครับผมตามความแก่อ่อนของต้นไม้เนาะ นะครับผมวันนี้ก็เลยมีโอกาสนะผมถือโอกาส พาทุกคน นะครับนะฮะบรรยากาศดีครับ อยู่ต้นไม้นะครับ พาทุกคนมาเที่ยวชม ก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับผมบรรยากาศ ไม่มีอะไรนะฮะ นี่เลย อันนี้อีกต้นหนึ่งครับแก้วขมิ้น เป็นมะม่วงที่ ให้ลูกง่ายนะให้ผลผลิตง่ายนะครับ ดูครับ นู้นแก่แล้ว นู่นนะดกมากครับ กินดีด้วยนะนะครับ กินอร่อยครับผม ก็ จริงๆ อ่าผมกะว่าจะพาพาทุกคนนะครับผมจริงๆผมมีภารกิจนะครับผมมาดู เรื่องของต้นต้นเอ่อส้มโอนะครับผมว่ามันสมควรที่จะ ใส่ปุ๋ยขยายหรือขยายลูกแค่ไหนนะครับผมเนาะก็เลย ช่วงที่รอพนักงานที่อยู่ด้านในนะครับผมผมก็เลยพาดูก่อนนะครับผมว่าตอนนี้เอาเรือเข้ายังไม่ได้ นะเพราะว่าเขาต้องกั้นในกั้นพวกจอกแหนนะครับผมไม่ให้มันไหลเข้าไป เนาะนะครับผมก็เลย พา พาทุกคนดูบรรยากาศก่อนนะครับผมเนาะนี่อย่างที่เห็นนะครับผมก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมพาทุกคนชมบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวเพื่อ มีอะไรดีๆแปลกๆใหม่ๆเนาะเดี๋ยวผมก็จะพา ให้ชมกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ถือว่า พาทุกคนมาเดินเที่ยวชมก่อนนะครับผมหลังจากที่ พอมีเวลาอยู่บ้างเนาะนะครับผม วันนี้ไม่ได้เจอกันเพราะว่าผมก็ งานหลายอย่างนะครับผมทั้งดูข้าวด้วยนะครับผมทั้ง นะครับผมก็เข้ามาดูสวนดูอะไรด้วยนะครับ ก็ใครที่มีคำถามเนาะนะครับเกี่ยวกับโรคแมลง ต่างๆนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เช่นเคย นะครับผม ใครมี เรื่องราวดีๆนะครับผมนำมาแชร์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมก็ พร้อมที่จะแลกเปลี่ยนเนาะตลอดนะครับ อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะลากันกับทุกคนแค่นี้ไปก่อนนะครับผมไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยววันหน้ามีเรื่องราวดีๆ จะนำมาฝากให้ทุกคนได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้ขอลาไปกับนี่มะม่วงนะครับข้างหลัง <laughs> โอเคครับผมไว้เจอกันอีกรอบหน้านะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ